สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาปวงท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โลกโลกโลโนราดี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ท่านให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ ทุกวัน ทุกคืนรื่นรมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดี